รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Stand รายการกีฬาที่รวบรวมความหลากหลายรสชาติตามแบบฉบับ Main Stand กับคอนเทนต์กีฬาสุด Exclusive มากมายที่ทุกคนจะได้เจอกันแบบนี้ ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งที่ทางช่อง MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ เป็นข่าวใหญ่โตเลยทีเดียวนะคะสำหรับวงการเจ็ตสกีที่ผ่านมาในเรื่องของการให้เงินสนับสนุนกับนักกีฬาไปสร้างชื่อเสียงในเวทีระดับโลกค่ะ ยังไงก็ขอให้ทางภาครัฐ แล้วก็ทางตัวนักกีฬานะคะ ร่วมกันหารือหาทางออกที่เหมาะสมได้ทั้งสองฝ่ายค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็ขอพาทุกคนไปชมบรรยากาศการแข่งขันเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทยรายการ Water Jet Pro Tour 2023 สนามสุดท้ายที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ ปิดฉากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับศึกเจ็ตสกีชิงแชมป์ประเทศไทย Water Jet Pro Tour 2023 สนามที่ 4 ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายของปีที่ชิงชัยกันไปอย่างสุดเร้าใจ เมื่อวันเสาร์ที่ 22 และวันอาทิตย์ที่ 23 กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่บึงหนองตาดำอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิซึ่งไฮไลท์อยู่ที่การลุ้นแชมป์ของรุ่นระดับมืออาชีพคลาส A ของโลก โดยเฉพาะรุ่นเรือนั่งที่แรงเร็วที่สุดในโลก รุ่นเรือนั่งอาชีพแต่งเครื่องยนต์ GP ที่มีธีระเศรษฐุระกับเพิ่มพลธีรพัฒน์พาณิชย์มาลุ้นแย่งแชมป์กันต่ออีก2โมโตหลังการแข่งขันวันแรกธีระได้เปรียบเข้าที่1มาแล้ว1โมโตเข้าโมโต 2 เกมดูเดือดเมื่อเพิ่มพลทะยานออกนำก่อน โดยธีระออกตัวมาที่ 3 แต่ก็ไล่แซงขึ้นมาไล่จี้เพิ่มพลได้จนก่อนเข้ารอบสุดท้ายเรือของเพิ่มพลที่เร่งหนักมีปัญหาเครื่องสะดุด จึงเป็นธีระที่เข้าที่ 1 ได้อีกโมโต อันดับ 2 กตัญญูชมอิ่ม ส่วนเพิ่มพลยังดันเรือเข้าที่อันดับ 3 อย่างไรก็ตามเพิ่มพลกลับมาไว้ลายโมโตสุดท้ายออกนำเข้าที่ 1 ได้ มีธีระเข้าที่ 2 และเลิศพลขุนเจ๋งเข้าที่ 3 แต่รวมคะแนน 3 โมโตธีระยังเป็นแชมป์สนามนี้ 173 คะแนน เพิ่มพลรองแชมป์ 156 คะแนน อันดับ 3 กตัญญู 139 คะแนน จึงเป็นธีระที่ได้แชมป์ประเทศไทยฤดูกาลนี้ด้วยการเก็บ 228 คะแนน รุ่นสุดยอดเรือยืนที่เร็วที่สุดในโลก รุ่นเรือยืนอาชีพแต่งเครื่องยนต์ มีนันทวัฒน์สิงห์อุไรที่คว้าแชมป์มาแล้ว 3 สนาม และเข้าที่ 1 มาในโมโตแรก ยังคงไร้เทียมทานในรุ่นนี้ ลงแข่งโมโต 2 เข้าที่ 1 ได้อีก ตามด้วยอานนท์หงกลางและธนวินโมลี โมโตสุดท้ายนันทวัฒน์ก็ไม่พลาดที่ 1 จึงคว้าแชมป์สนามนี้แบบ 180 คะแนนเต็ม รองแชมป์อานนท์ 154 คะแนน อันดับ 3 ธนวิน 149 คะแนน รวมทั้งนันทวัฒน์ยังคว้าแชมป์ประเทศไทยไปแบบ Perfect Game 240 คะแนนเต็ม จากการเข้าที่ 1 ได้ทุกโมโตของการแข่งขัน 4 สนามฤดูกาลนี้ รุ่นเรือนั่งอาชีพสปอร์ต GP ปีนี้ไม่มีสุภักดิ์เศรษฐุระแชมป์ประเทศไทย 11 สมัยลงแข่ง จึงเป็นการลุ้นแชมป์ของ 3 นักแข่ง ทพัทรวัฒน์ โจสันคนุสน ธีรพัฒน์มีชัย และธนพัฒน์ทิพย์ประภัย ซึ่งทพัทรวัฒน์เข้าที่ 1 มาก่อนในโมโตแรก แต่เข้าโมโต 2 ธีรพัฒน์ที่เรือเสียในโมโตแรกกลับมาเข้าที่ 1 โมโตนี้ ทพัทรวัฒน์เข้าที่ 2 และธนพัฒน์เข้าที่ 3 โมโตสุดท้ายทพัทรวัฒน์ผิดฟอร์มหลุดไปเข้าที่ 3 มีธนพัฒน์เข้าที่ 1 และธีรพัฒน์เข้าที่ 2 รวมคะแนน 3 โมโต ธนพัฒน์คว้าแชมป์สนามนี้ด้วยการมี 161 คะแนน แต่ผลงานโมโตสุดท้ายดีกว่าอันดับ 3 อับดุลเดวิเลาะ 134 คะแนน เมื่อรวมคะแนน 4 สนาม ทพัทรวัฒน์รองแชมป์สนามนี้ยังคงมีคะแนนมากพอคว้าแชมป์ประเทศไทยด้วยการมี 214 คะแนน รุ่นเรือนั่งอาชีพ 1,100 ซีซีแต่งเครื่องยนต์ สุภทัศน์ฟูตระกูล แชมป์ประเทศไทย รักษาตำแหน่งแชมป์ของตัวเองเอาไว้ได้ เข้าที่ 1 ได้ในโมโต 1 และ 2 ก่อนมาปิดจ็อบโมโตสุดท้ายด้วยอันดับ 1 เหมือนเดิม คว้าแชมป์สนามนี้ไปแบบ 180 คะแนนเต็ม รองแชมป์บุ๊กเสริมสุวรรณ 149 คะแนน อันดับ 3 ธีรพัฒน์ 144 คะแนน และสุภทัศน์ก็คว้าแชมป์ประเทศไทยด้วยคะแนนสะสม 4 สนาม 233 คะแนน ต้องบอกว่ากีฬาเจ็ตสกีเป็นหนึ่งกีฬาที่มีนักกีฬาเก่งๆหลายคน สร้างชื่อเสียง คว้าแชมป์โลก หรือแม้กระทั่งในระดับเอเชียนเกมก็คว้าเหรียญมาแล้วทั้งนั้นค่ะ ยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับคนทำงานที่เกี่ยวข้อง และก็ตัวนักกีฬาทุกๆคนมุ่งมั่นต่อไป เพื่อพัฒนาวงการเจ็ตสกีไทย ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ค่ะ ช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ ช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ กลุ่มอิซูซุในประเทศไทยโดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลจำกัด มอบเงินจำนวน 500,000 บาท พร้อมชุดเครื่องแบบประจำทีม เพื่อสนับสนุนนักกีฬาเบสบอลยุวชนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ในการเข้าร่วมการแข่งขันเบสบอลระดับนานาชาติ รายการ IBA Boys South Asia Nanjing Baseball Tournament 2023 ณ ประเทศสิงคโปร์ ระหว่างวันที่ 27-30 ตุลาคม 2566โดยมีคุณวุฒิชัยอุดมกาญจนนันท์นายกสมาคมกีฬาเบสบอลแห่งประเทศไทยเป็นผู้แทนรับมอบ ณ สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ 60 พรรษา จังหวัดปทุมธานี กลุ่มอิซูซุในประเทศไทยให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพด้านกีฬาของยุวชนมาอย่างต่อเนื่อง และยินดีที่ได้สนับสนุนนักกีฬาเบสบอลยุวชนทีมชาติไทยอีกครั้งเป็นปีที่ 17 หลังจากต้องงดไประยะหนึ่ง เนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 เบสบอลเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในประเทศญี่ปุ่นและในต่างประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา วัตถุประสงค์เพื่อฝึกให้เด็กมีวินัย มีความสามัคคี รู้จักการทำงานเป็นทีม และมีการวางแผนงานอย่างมีประสิทธิภาพ เราจึงอยากให้เด็กไทยเกิดแรงบันดาลใจในเรื่องดังกล่าว เพื่อเป็นประโยชน์แก่พวกเขาในอนาคต อีซูซุขอขอบคุณสมาคมเบสบอลสมัครเล่นแห่งประเทศไทย ตลอดจนทีมงานผู้ฝึกสอนที่มีความตั้งใจจริงที่จะฝึกสอนและพัฒนาทักษะกีฬาเบสบอลทำให้ยุวชนไทย ญี่ปุ่น และชาติอื่นๆ ที่พำนักอยู่ในประเทศไทยมารวมตัว เพื่อเล่นกีฬาเบสบอลมากขึ้น อีกทั้งได้มีโอกาสสั่งสมประสบการณ์ และพัฒนาตัวเองสู่การแข่งขันระดับนานาชาติ เพื่อคว้าอันดับที่ดียิ่งขึ้น และก้าวสู่การเป็นนักกีฬาเบสบอลทีมชาติต่อไปในอนาคต
ค่ะสำหรับปีนี้กลุ่ม Isuzu สนับสนุนนะคะโดยการมอบเงินจำนวน 500,000 บาท แล้วก็มีการให้ชุดสำหรับการแข่งขันให้กับนักกีฬาเบสบอลยุวชนชาติไทย เพื่อความเตรียมความพร้อมในการที่จะเข้าแข่งขันที่ประเทศสิงคโปร์ การแข่งขันนี้เรียกว่า IBA Boys นะคะ South Asia Nangkiew ค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเขานำชัยชนะมาสู่ประเทศเราในช่วงนี้ค่ะท่านประธานก็อยากจะเชิญชวนนะคะ พี่น้องชาวไทยทุกท่านให้ส่งแรงใจไปเชียร์นักเบสบอลยุวชนทีมชาติไทยในการแข่งขันนะคะ ระดับนานาชาติที่ประเทศสิงคโปร์ที่จะมีขึ้นในระหว่างวันที่ 27 ถึง 30 ตุลาคมศกนี้นะคะ การแข่งขันครั้งนี้นั้น ทีมยุวชนชาติไทยจะต้องเผชิญกับคู่แข่งจากหลายประเทศ เป็นต้นว่าสิงคโปร์นะคะ เวียดนาม มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ก็แรงใจของทุกท่านเป็นกำลังใจสำคัญสำหรับพวกเขา เพื่อจะนำชัยชนะมาสู่ประเทศไทย อย่าลืมช่วยกันเชียร์ทีมเบสบอลยุวชนชาติไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณท่านประธานนะคะ และกลุ่มอีซูซุมากสำหรับกิจกรรมดีๆ ที่สนับสนุนให้เด็กไทยมีวินัยมีความสามัคคีและรู้จักการทำงานเป็นทีมผ่านกีฬาเบสบอลค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าอีซูซุจะให้การสนับสนุนทีมยุวชนชาติไทยตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็ทุกคนมันซ้อมมานานนะเมื่อกี้พูดนะครับ ก็ เรา อย่างน้อยเข้ารอบนะครับ แล้วหวังว่าจะชนะที่หนึ่งนะครับ
มาถึงช่วง News Update ค่ะ วันนี้เชื่อว่าสาวๆ หลายๆ คนกำลังรอคอยกับบทสัมภาษณ์ของน้องคนนี้ น้องสยามแยบนั่นเองนะคะ นักฟุตบอลดาวรุ่ง ลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 19 ปี ที่เราได้รู้จักเขากันไปพอสมควรแล้วค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยก็จะพาไปรู้จักกันมากยิ่งขึ้น เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรนั้นไปคุยกับเขาพร้อมกันเลยค่ะ จากความผิดหวังหลายครั้งกับความพยายามในการเซ็นสัญญากับสโมสรฟุตบอลในดินแดนยุโรปทำให้สยามแยบนักเตะหนุ่มดาวรุ่งลูกครึ่งไทยอังกฤษตัดสินใจลองจรดปากกาเซ็นสัญญาค้าแข้งกับสโมสรโปลิศเทโรทีมดังจากลีกฟุตบอลอันดับหนึ่งของบ้านเราในช่วงปลายฤดูกาล 2021-2022 ซึ่งในช่วงแรกนั้นเจ้าตัวก็ยอมรับว่ายังไม่สามารถปรับตัวและสไตล์การเล่นให้เข้ากับทีมได้ทำให้ไม่ได้โอกาสลงเล่นสัมผัสเกมสักเท่าไหร่นักแต่ก็ยังได้รับความเชื่อมั่นจากโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคกุนซือมังกรโล่เงินว่าตัวเขานั้นจะพัฒนาไปในระดับสูงได้อย่างแน่นอน
ผมก็รู้สึกตอนผมมาครั้งแรกผมก็แบบปรับตัวยากครับเพราะว่าสไตล์การเล่นของผมก็ ยัง European style อยู่ แบบความคิดความเครื่องตัวการเล่นเลี้ยงอะไรแบบนี้มันก็ยังยุโรปอยู่ กับตอนมาที่นี่มันก็แบบปรับตัวยากครับเพราะว่า เขาบอกอะไรผมก็แบบ มันเชื่อยาก มันปรับตัวยากครับมันไม่ง่ายครับ ใช่มันก็ยากอยู่ตอนช่วงแรกนะครับ โค้ชอ้นก็บอกผมว่าผมมีทุกอย่างที่เป็นนักบอลได้แบบระดับสูงใช่ไหมครับผมมี speed ผมมีเทคนิคผมยิงได้ผมแข็งแรง เขาก็เห็นด้วยแค่เขาบอกว่าถ้าจะมาเล่นที่นี่กับอยากเล่นอ่ะก็ต้องเข้ากับทีมให้ได้ อันผมก็บอกตัวเองว่าถ้าผมอยากเล่นกับอยากโชว์ตัวเองในประเทศไทยอ่ะ ผมก็ต้องทำให้ได้ผมก็ต้องเชื่อแท็กติกของโค้ชนะครับเขาเป็นโค้ชผมก็เป็นนักเตะผมก็ต้องทำหน้าที่ของเขา หน้าที่ของผม ให้ดีสุดที่ได้ครับ
โดยก่อนหน้านี้ทางสโมสรโปลิศเทโรปล่อยตัวสยามให้กับทางทัพกระทิงเพลิงสโมสรบางกอก FC ยืมไปใช้ก่อนเพื่อเก็บประสบการณ์และปรับความคุ้นเคยในลีกที่ 2 ของศึกกองสลากพลัสไทยลีก 3 โซนกรุงเทพและปริมณฑลฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งผลงานของศูนย์หน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษได้โอกาสลงไปเล่น 11 เกมและทำไปได้ 1 ประตูแต่เมื่อถึงเวลาก่อนเปิดฤดูกาลการแข่งขัน 2023-2024 โค้ชอ้นก็เรียกสยามกลับสู่รังมังกรโล่เงินในทันที
โปลิศเทโรไม่ใช่เป็นทีมใหญ่แค่เป็นทีมที่แบบ เราสู้ด้วยกันใช่ครับกับ ไปด้วยกันตลอดไปไหนก็สู้ด้วยกันไม่ใช่ทีมใหญ่ๆที่เราเจอก็แบบชนะเราง่ายก็ไม่ได้ใช่ไหมครับมันจะผมก็ชอบที่เราเป็นแบบเกือบเป็น underdog
ไทยลีกฤดูกาล 2023-2024 เปิดฉากมาแค่ 3 เกมก็เรียกเสียงฮือฮาจากแฟนบอลไทยได้อย่างล้นหลาม จากลีลาการกระชากเดี่ยวจากเกือบครึ่งสนามของกองหน้าเจ้าของความสูง 181 เซนติเมตร วิ่งปรีเข้าไปซัดประตูที่ 2 อย่างสุดสวยในเกมที่โปลิสเทโรเปิดบ้านรับการมาเยือนชลบุรี FC ซึ่งในเกมนี้สยามยังทำได้อีก1แอสซิสต์อีกด้วย พาทีมคว้าชัยเหนือฉลามชลไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 แจ้งเกิดในทันที
ก็ happy มากครับ เพราะว่าไม่ใช่ผมยิงได้วันนี้คนเดียวผมทีมก็ชนะครับ ผมก็ happy มากที่ทีมชนะวันนี้ครับ ปีที่แล้วผมก็เล่นมากับ ยังไม่ได้โอกาสลงขนาดนี้กับฤดูกาลนี้ผมก็คิดว่าผม up ตัวไม่ได้กับเข้ากับทีมดีขึ้น กับได้โอกาสตอนได้โอกาสลงสนามก็ทำ performance ได้ดีกว่านี้ครับ ฤดูกาลนี้ผมก็ได้ลง 3 นัดแล้วใช่ไหมครับ ได้ลงกับ BG ท่าเรือกับชลบุรีผมก็รู้สึกแบบมันพัฒนามาได้มันดีขึ้นซีซั่นนี้ กับเข้ากับทีมอะไรดีขึ้นครับ ก็ตอนลงชลบุรีผมก็รู้สึกแบบ ผมต้องทำให้ดีกว่านี้ ต้อง continue ทำให้ดีกว่านี้ มันผมก็ได้ โอกาสที่แบบบอลตกมาพอดีเลยครับ ผมก็กระชากไป มันก็แบบที่ผมชอบทำอยู่แล้ว กระชากไป1ต่อ1ไปกับตัวครับ ผมก็รู้สึกแบบผมรอมานานแล้วครับ เพราะว่ามัน อะไรอะไรเกิดขึ้นหลายอย่าง มันไม่ใช่ง่ายมาตลอดใช่ครับ มันก็แบบตอนทำได้มันก็รู้สึกแบบภูมิใจตัวเองนิดหน่อยแค่ต้องทำต่อไป
เป็นอีกหนึ่งนักกีฬาดาวรุ่งที่มีหน่วยก้านดีหล่อเท่อนาคตไกลในวงการฟุตบอลไทยจริงๆเลยล่ะค่ะยังไงก็ขอให้น้องพัฒนาฝีเท้าต่อไปเรื่อยๆนะคะเพื่อที่จะได้เข้ามาเป็นทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนค่ะก็ขอให้ความฝันของน้องเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ Motor Stand แล้วค่ะกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง MCOT HD หมายเลข 30 และขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำที่นี่ด้วยค่ะกับคาเฟ่อเมซอนสาขาวิภาวดี 11 วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ